อ้าวว่ากันเรื่องของข่าวค่ะ
อย่างนี้ว่าตะกี้ได้พูดถึงเรื่องของเป้ยไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฉันก็โกรธมากนะ ปลอดภัยตลอดนะใส่สั้นแค่ไหนก็ไม่ได้เคยเกิดเหตุการณ์นะ
ใช่ อันตรายเราเป็นผู้หญิงนะคะ
เป้ย
บางทีก็กังวลกัน
ด้วยความสวยด้วยความอะไรอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
เงี้ยนะคะ ก็ต้องระวังตัว
ค่ะ
ใช่จริง
คราวนี้เพียงขอเมาส์บ้างเมื่อวานนี้ที่มาที่นี่ใช่ไหม
อ่ะเชิญ
ค่ะ
อืม
คะน้องไบรท์ค่ะเดียนก็ได้เจอไอซ์อภิษฎา
โอ้ยเหรอ
ไอซ์อภิษฎาทางเราก็เลยขอมอยนิดนึง
อ๋อมีข่าวมีข่าว
มีข่าว ว่าล่าสุดเนี่ยที่ไอซ์เนี่ยนะคะ นางก็ได้มาออกรายการ
อืม
Today Show
ค่ะ
นะคะโปรโมทละครเรื่องกำไลมาศก็ในวันนั้นเนี่ยก็มีเจนนี่มีหญิงรัฐา
อืม อืม
มีจุ๋ยวรัตยา แล้วก็มีไอซ์ก็ปรากฏว่าเขาก็เมาส์ว่าเอ๊ะ สังเกตในรายการสิ เกิดอะไรขึ้น ทุกคนแต่งตัวกันมาแบบสั้นๆถูก
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ
ทุกคนแต่งตัวแบบนึกออกป่ะเป็นเดรสสั้น ไอซ์อภิษฎาจะแต่งงานเหรอ ลากยาวขนาดนั้น
อ้าวทำไมอ่ะ
อย่าง นี้มัน
ดูเซ็กซี่ออก
พอไม่จบแค่นี้
อ่า
ประชาชนก็มโนต่อว่า โอ้อาจจะเป็นไปได้ว่าเกิดจากว่าไม่ถูกกัน
เอ๊ะยังไง อ๋อไปอยู่คนละฝั่งด้วยเนอะอยู่
คนละฝั่งที่นั่งคนละฝั่งแต่งตัวในความยาวความสั้นก็ต่างกัน
อ๋อ
หรือเป็นเพราะว่าสามสาวนี้ก็คือ JYJ
อืม
จุ๋ยหญิง เจนนี่อ่ะไม่ถูกกับทางไอซ์เปล่าเพราะ
อ่า อ๋อไม่ถูกกับไอ
มันโยงอีก
อ๋อสตรอเบอรี่
เพราะ คือไอซ์เนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกับชมพู่
อ๋อ
แล้วก็ชมพู่ล่าสุดที่โพสต์รูปสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ
อ๋อจริงเหรอมันเรื่องจริง มันคือยังไง
ไม่จริงเขา
อ๋อไม่จริง อ๋อมันโนกัน
ก็ออกมาบอกแล้วว่าสตรอเบอรี่นี่ไม่ได้เกี่ยวกับเจนนี่เลยสตรอเบอรี่คือผลไม้ชนิดหนึ่งที่เราชอบรับประทาน
อ๋อ สตรอเบอรี่เฉยๆอืมอืมอืม
สตรอเบอรี่เฉยๆแต่คนก็มโนคนก็คิดว่าอุ๊ยแสดงว่าเนี่ยไอซ์เนี่ยก็ต้องเป็นผู้เดียวเจนนี่ทางฝั่งไอซ์ผู้เดียวชมพู่
อ่า อ๋อเขาเคยแกงน้ำแข็งใสอ๋อ
เขาเคยไปแก๊งน้ำแข็งใสเขาเคยมีประวัติกันมา
ไอซีเข้าใจค่ะอ่าอ่าอ่า
ตาย
ก็
อ่า
แล้ว
เลยมาโยงว่าเนี่ยสงสัยต้องไม่ถูกกัน
อืม
ปรากฏว่าไอซ์บอกคุณพี่คะบางครั้งคุณพี่ก็หนูอยากจะเชิญคุณพี่ให้ไปช่วยเขียนบทละครเพราะคุณพี่มโนได้แจ่มมากจริงๆไอซ์บอกว่าเรื่องของเรื่องคือ
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยทางรายการเขาบอกว่าให้แต่ละคนเนี่ยเอาชุดไปเอง
เออ ค่ะ อ๋อ
เอาชุดไปเองเสร็จแล้วไอซ์เนี่ยเขามีร้านขายเสื้อผ้า
เขาก็ลากของเขาไป
ชุดราตรีเขาก็ละเรื่องของเรื่องคือไอซ์จะขายของโอเครู้เรื่องนะคราวนี้นางก็เลยสวยไงก็เลยสวยผิดเพื่อนผิด
ค่ะ
อ๋
พ้อง
ไม่มีอะไรไม่มี
อ
ไปฟังเสียงนางดู
อะไรฟังเสียงคุณไอซ์นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ทางทีมงานทางละครเนี่ยโทรมาบอกว่าให้เตรียมชุดราตรีไปนะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าด้วยรายการ Today Show เราก็เคยดูก็ใส่ชุดยาวเราก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรว่า เราเตรียมไปแบบว่าไม่ได้เข้ากันอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาเราก็มีชุดแล้วทุกคนก็ออกมาสวยอยู่แล้วในสไตล์ของแต่ละคนเราก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรว่าแบบจริงๆไม่ได้มีประเด็นรางวัลถ่ายเราก็ยังแบบดีกันอยู่แบบไม่มีปัญหาอะไร เราก็ถือว่าคุยกันสนิทกันแต่คือไอตัวไอเองไอจะอาจจะไม่ได้สนิทมากเท่ากับแบบพวกเขาสามคนอะไรเงี้ยมันสนุกดีนะ <laughs> พอเรานั่งอ่านอะไรเงี้ยว่าแบบเขาก็โยงได้เนอะอันนี้ไปอันนี้แล้วก็มีอีกเอ๊ะหรือจะเป็นประเด็นนี้อะไรเงี้ยก็จะมีแบบว่าคนเขาก็คิดคือก็ขอบคุณแล้วกันที่สนใจเนอะแสดงว่าดูรายการดูละครอะไรเงี้ยนะคะก็ถือว่าขอบคุณแต่ขอบอกตรงนี้ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะ
ยืนยันตรงนี้ก็จะได้จบไปนะคะ หลาย ๆท่านที่มโนอันนู้นอันนี้อย่างที่พี่พุดเดิ้ลบอกก็จะได้สบายใจกันด้วย
ค่ะ ก็ต้องมาฟังคำตอบที่แท้จริงนะคะ
ทุกฝ่ายยืนยันแล้วแบบนี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ก่อน
ค่ะ
ช่วงหน้าพี่พุดเดิ้ลกับพี่โอ
ค่ะ
พาทีมนักแสดงที่หลาย ๆ คนรอคอยนะคะ ละครเรื่องนี้ท่านชายกำมะลอค่ะ
ยังไม่จบเลย นั่น
จะเมาต่อ
ออกมา